สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้ผมจะพามาชมปืนยิงปลานะครับทรงปืนแก๊ปนะครับตัวนี้แจ้งราคาเลย 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ รวมส่งแล้วนะครับราคานี้รวมจัดส่งเก็บเงินปลายทางให้เลยนะครับ งานพรีเมียมนะครับราคาแค่ 2,500 นะครับตัวนี้ มีอุปกรณ์ให้ตามนี้นะครับมียางให้2ชุดลูกดอก2ลูกนะครับลูกดอก2ยาง2นะครับท่อ PE 100 ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับตามตัวอย่างปีกค้างคาวเป็นอลูมิเนียมนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับปีกอลูมิเนียม ช่องทางการติดต่อ 0972688650 นะครับ ใครดูไม่ทันกดหยุดเอาไว้นะครับมาดูรายละเอียดของตัวงานนะครับตัวงานเป็นงานไม้ประดู่นะครับ เป็นงานไม้ประดู่ทำสีนะครับเป็นสีเม็ดมะขามนะครับ เป็นสีเม็ดมะขามเป็นสี ดำออกน้ำตาลนะครับดำเหลือบน้ำตาลนะครับ เป็นงานต่อท้ายไม้ประดู่คั่นกลางไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต่อท้ายประดู่นอกนะครับประดู่แอฟริกานะครับ มันแล้วแต่เราจะหาไม้ได้นะครับตอนแรกเราตัดเอาตัวเนื้อไม้มันเนี่ยออกมาใส่นะครับตัดเอาเนื้อไม้มันออกมาใส่นะครับแต่พอมันมีไม้ที่ มันเป็น ความยาวขนาดเท่านี้นะครับเราก็ไปหา เอาไม้ขนาดเท่านี้มารีดใส่นะครับก็เป็นไม้ประดู่บางทีก็ได้ไม้ประดู่แดงแบบนี้นะครับ บางทีก็จะได้เป็นต่อท้ายไม้ประดู่ไทยนะครับ ก็มันไม่ต่างกันหรอกครับเนี่ยมองดูมันก็สวยงามแต่ตัวคั่นกลางจะเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ คั่นกลางเป็นไม้ขี้เหล็ก ตัวเนื้อไม้ประดู่ตัวนี้เป็นพันท้ายเนี่ยเป็นตัวไม้ประดู่นะครับพันท้ายเรานำมาทำสีนะครับ แล้วก็ ตัดข้างนะครับ ตัดข้างก็จะเป็นตัดข้างแบบนี้นะครับสแตนเลสนะครับฝังเข้าในนะครับดู ฝังเข้าใน นะครับไม่ได้เอาเจาะรอยไว้นะครับเนี่ยครับเข้าเราเตอร์ฝังเข้าข้างในแบบนี้นะครับมีน็อตถอดได้นะครับเผื่อนานไปแล้วมันหมองก็ถอดออกมาขัดได้นะครับ ถอดออกมาขัดได้นะครับ นี่ครับสวยๆเงาๆทุกตัวนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับระบบไกผมรับประกันให้ตลอดชีพเลยสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ นี่ครับ ระยะชัก70นะครับระยะชัก70จากหน้าไกถึงใต้ปีก70เซนนะครับ จากปลายนะครับถึงประมาณช่วงนี้นะครับ40เซนนะครับระยะยางอยู่นะครับระยะที่มันยางมันอยู่นะครับประมาณนี้นะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับถึงจุดที่ยางมันตึงอยู่นะครับ40เซนนะครับ ก็จากล็อกไกถึงตำแหน่งที่ยางอยู่ก็ประมาณ70กว่านะครับ แต่ตำแหน่งใต้ปีก70เซนก็ตีซะว่าเป็นระยะชัก70ถึงปลาย40นะครับตัวนี้ นะครับที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับ ตามตัวอย่าง K1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับปลายราง K1 นะมีรูรับสาย PE ตรงนี้นะครับ มีรูตรงนี้เวลาเราใช้งานเราเอาสายฝังเข้าไปในร่องรางเลยนะครับ ไม่ต้องเอาสายไปพาดตรงปีกนะครับเอาสายเข้าในรูนี้เลยใส่ท่อกระบอกแล้วก็เอาสายสอดเข้าไปในรูนี้นะครับแล้วก็เอาลูกดอกทับสายไว้นะครับ ปล่อยให้สายตกลงไปแล้วก็ลูกดอกทับสายไว้นะครับแล้วก็หมุนให้ตึงเวลาเรายิงนะครับลูกดอกจะคุมสายไว้นะครับพอผ่านตรงนี้ไปนะครับสายก็จะพุ่งออกข้างหน้าหมดนะครับจะมีความปลอดภัยนะครับตอนนี้ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานไม่เหมือนเอาสายพาดไว้ข้างปีกนะครับถ้าสายพาดไว้ข้างปีกก็อาจจะมีสายที่มันโยงเหลือข้างหลังเนี่ยอาจจะไปพันกับปีกกับยางได้อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับแต่ตัวนี้นะครับสายมันจะไม่โยงอยู่ข้างหลังนะครับลูกดอกจะคุมไว้สายมันจะพุ่งออกข้างหน้าหมดนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับต่อผู้ใช้งานนะครับลูกดอกไม่ขาดทิ้งนะครับปลอดภัย 100% รับประกันให้เลยนะครับ ระบบไกมีการรับประกันให้ตลอดชีพนะครับระบบไก Easy Lock เนี่ย สึกหรอมีปัญหาตอนไหนส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีนะครับดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับลูกค้าออกเฉพาะค่าจัดส่งไปกลับนะครับ ค่าจัดส่งไปกลับนะครับในการเคลมเนี่ยลูกค้าต้องออกเองนะครับ ส่วนเรื่องการซ่อมแซมเปลี่ยนอะไรนะครับหรือเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่เลยเนี่ยก็ ฟรีนะครับไม่ต้องเสียนะครับเสียแค่ค่าส่งนะครับ ส่งกลับมาเราก็จะดูให้นะครับถ้ามันซ่อมได้ก็จะซ่อมถ้าซ่อมไม่ได้ผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ถ้ามันมีปัญหาได้นะครับทำไมเราถึงกล้ารับประกันให้ขนาดนั้นนะครับเพราะ ผมใส่เป็นสแตนเลสเกรดดีให้เลยนะครับเป็นเกรดแข็งให้เลยเกรดโคตรแข็งนะครับไม่มีทางสึกหรอได้นะครับ มันสึกหรอไม่ได้นะครับพูดง่ายๆคือมันไม่มีทางที่จะพังได้นะครับ มันไม่มีทางที่จะพังได้ผมก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็ระบบการล็อกเนี่ยมันเป็นระบบที่เราออกแบบมาเองนะครับพิเศษเราซึ่งผมมั่นใจมากๆว่ามันไม่มีทางที่จะลั่นเองได้นะครับ ก็กล้ารับประกันให้ตลอดชีพไปเลยนะครับ ระบบไกนะครับ สวยๆนะครับเนี่ย ตัวรางเนี่ยยาว123เซนนะครับ เมตร23เซนจากท้ายถึงปลายเนี่ยเมตร23เซนก็ตีซะว่าเป็นระยะรางเมตร20นะครับตัวนี้รางเมตร20ชัก70ทิ้งปลาย40นะครับตัวนี้ สวยๆทุกกระบอกนะครับเหมือนกันเลยเหมือนกันทุกกระบอกนะครับไม่ต่างกันนะครับเหมือนกัน นะครับ ราคา 2,500 นะครับ งานพรีเมียมราคา ถูกๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยขายอยู่ที่ 4,000 เลยนะครับ ทรงนี้นะครับทรงปืนแก๊ปเนี่ยเมื่อก่อนขายอยู่ที่ 4,000 นะครับถ้าเป็นตัวหุ้มท้ายเป็นสแตนเลสก็จะอยู่ที่ 5,000 ท้ายทองเหลืองก็จะอยู่ที่ 6,000 นะครับตอนนี้ท้ายทองเหลืองราคามันขึ้นนะครับก็ไปอยู่ที่ 7,500 นะครับตอนนี้ท้ายทองเหลืองนะครับส่วนตัวนี้ เป็นงานสแตนเลสทั่วไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ห่อปลายไม่ได้ต่อข้างล่างนะครับเป็นต่อท้ายปกตินะครับใส่ตาดข้างปกติตัวนี้ราคาเมื่อก่อนจะอยู่ที่ 4,000 ตอนนี้ผมลดลงมาให้ ตอนแรกลดลงมาเหลืออยู่ 2,800 นะครับแล้วก็ลดลงมาจนเหลืออยู่ 2,500 นะครับตอนนี้ราคาสุดท้ายแล้วนะครับ ราคาสุดท้ายแล้ว 2,500 เนี่ยลดกว่านี้ไม่ได้แล้ว ทำไมเราถึงลดลงมาได้เรื่อยๆนะครับ ก็เรายิ่งทำนานวันไปเราก็จะยิ่งหาอุปกรณ์ได้ถูกลงนะครับ แล้วก็ พอลดราคาลงมาได้เรื่อยๆนะครับ เราหาอุปกรณ์ที่มันถูกลงได้นะครับ ต้นทุนมันก็ถูกลงมันก็ลดลงได้นะครับ นี่ครับ หาไม้ที่มันถูกลงได้ หาแหล่งซื้อไม้ใหม่ได้อย่างนี้นะครับ หาแหล่งทำรางผลิตรางใหม่ได้นะครับ ปีกวงปีกพวกนี้ยางยิงที่เราหาอุปกรณ์ที่มันถูกลงได้ เราก็ลดราคาปืนลงตาม ต้นทุนนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 2,500 นะครับ แต่มันลดกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ ถูกสุดๆแล้วครับ ตอนนี้ งานทำยากด้วยนะครับ กว่าจะทำได้แต่ละกระบอกนะครับ เข้าไม้ต่อไม้นะครับ เข้า รางเข้า ตาดข้างเนี่ยยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ทำยากนะครับ กว่าจะได้ออกมาแต่ละกระบอกนะครับ อ่ะช่องทางการติดต่อ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ ใครดูไม่ทันก็กดหยุดเอาไว้นะครับ อุปกรณ์มีให้อย่างละ2นะครับ ไม่ใช่อย่างละ2ยาง2ลูก2ท่อ PE 1นะครับ ปีกค้างคาวเป็นอลูมิเนียมนะครับ ประมาณนี้โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ